มาสวัสดีจ้าพี่น้อง แล้วเขาแล้วน้ำแล้วแล้ว มาภารกิจเฮากะ ดำเนินต่อไป ภารกิจดำเนินต่อไปหนาว บ่หนาวเย็นพี่น้องมื้อนี้ เป็นเย็นเย็น อากาศเย็น แม่เราจะได้เมนู อีหยังกินนั่นตะไคร้อยู่ในถุงนั่นเอ้ย
โอ้ยปวดปาก
ขนาดบ่ได้กินน้ำอัดลมติ นี่ตัวบ่ถือคิงไข่ย้อน
แม่ก็ได้
หน้าหนาวปีใดแล้วเก็บโลดปากแล้ว
ปากก้อนรั่ว
<laughs> สุปีสุปี มันแตกไหมพี่น้อง ขนาดทาวาสลีนไว้ก็บ่อยู่
พี่น้อง
มาพ้อกันมื้อนี้ แม่เราสิเฮ็ดหยัง
ออมเนื้อ
อ่อมเนื้องัวน้อย เขาเจ้าเอามาควายน้อยเขาเจ้ามาขายให้มื้อวาน100ได้หลายเติบอยู่เนาะ
โอ้ย ก็ออมไปแล้วบอกว่า
เมื่อคืนน้องบีก็อ่อม นี่แม่เราก็สิมาอ่อม
แล้วมีแต่สิเอาข้าวเอาน้ำไปแทนเพิ่น
เอาข้าวไปแทนเพิ่น ข้าวที่เรายืมเพิ่นมากินนำใครอยู่เดะบ่ได้ยืมหลายหม้องเนาะก็มีแต่นำอากับ
ปีนี้บ่ได้ยืมหลายหม้อง
ของย่า
มีแต่ซื้อเอาอย่างเดียว
นอกนั้นซื้อ ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ซื้อหลาย ยืมหน่อยปีนี้ซื้อเอา
คันถ้าแม่นปีนี้เรายืมหลายคือปีกายข้าวบ่ยังเลยเพราะว่าข้าวมันหลุบ
ยืมหลาย เขาบ่ยังเพราะว่าบ่ได้เขาลุกพี่น้อง
ข้าวหลุบปีกายนี่โอ้ยแทนคนแต่เสียดายคือหยังนี่
ลุบลุบลุบ
ปีนี้เอาง่ายๆเป็นแรงซื้อหลาย ซื้อหมดหลาย หลุบเทิงข้าวเจ้าเทิงข้าวเหนียวเลย
ผักนี่บ่แม่นอันนั้นนะพี่น้อง ล้างเข้าใส่ถุงไว้
เอาใส่ตู้เย็นไว้หมดแล้วน้องบีเพิ่งเอาออก
ถ้าเราสิปาดรากออกมันก็ปาดบ่ได้
มันสิเน่า
มันเหี่ยว ก็เลยบ่ปาด
คิดเบิ่งแช่ฮอด <laughs> แช่ฮอดรสดีแช่ฮอดพริกผงน้องบีตั้งแต่เอามาออกว่าหั้น
เบิด แค่ฮอดเบิดทุกอย่าง มันก็ขนออก
ลืม ตั้งแต่มื้อเขาเจ้า
บ่คิดพ้อ
มาเอาขนข้าวขึ้น
มาขนเข้าซอย
แต่อิหยังเนาะมันไงแม่หลังบ้านน้องบีก็เลยยัดเลย
บ่ ไงหลังบ้านมันไงเข้ามาจั่งซี้
ยัดเข้าในตู้เย็นหมดเลยมันขี้ดินกวาดออกหมดแล้วเดะนี่
มันอุ้มมาเลยแต่ถนนใหญ่เพิ่นบ่ได้อุ้มดอก
นี่ มันอุ้ม
มันอุ้มเรือนเจ้าของนี่ล่ะ
ผ่านนี่มาแม่นบ่ล่ะจั่งว่าให้ต่อเอาสาดขังให้ต่อเลยเอาสาดมาขังให้ บังลมจักหน่อยแต่ว่ามันก็มาปล่องนี่คือเก่า
เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่สิได้ เทใหม่ใหม่เบิดอยู่
อยู่นำถนนมันบ่ไงปานใดแต่ว่าอยู่กลางเรือนเรามันขี้ดินเนาะ
ถนนเพิ่นเทคอนกรีตเบิดมันเลยบ่ไง
มันไงอยู่เรือนเจ้าของนั่นล่ะ ตำเคียงอ่อม
เราสิเห็นกันเนาะ
ก็สิเห็นแล้วเวียกแล้วงานแฮ่งได้ว่างพี่น้อง แฮ่งได้ว่างมาได้ถ่ายคลิป หลายคนก็สิว่าน้องบีคือลงคลิปน้อยแท้แต่ละมื้อ ค่ายาก นี่ล่ะเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มใหม่บัดพี่น้อง อย่าฟ้าวเบียกันเด้อบัดนี้ ใบบักกูดก็ตั้งแต่มื้อลาบพู้นเด้ <laughs> ซื้อมากับผัก
อืม
แต่มื้อใส่ลาบพู้นเด้นั่น
ตำมันจั่งหอม สีกใส่อันจั่งหอม
ตะไคร้ใบบักกูดกระเทียมใส่อยู่บ่แม่
บ่กระเทียมบ่ใส่ มันอ่อม
อืม
ไม่ปีกได้พญศูนย์
มาส่งน้ำแข็ง เอิ้นใส่ซุเช้าซุเช้า
หนาว
โอ้ยขาจัง ว่าสิล้างถ้วยมื้อแลงยังๆอยู่พู้นบ่ทันได้ล้างมันหนาว บ่ทันอยากจับน้ำ สวยๆแฮ่งสิจับแล้วแฮ่งสิล้างถ้วยแฮ่งสิอาบน้ำเลย หลายคนสิว่าอาบน้ำไปบ่ บ่ทันได้อาบเดะหนาวปานนี้ มีแต่ลูกน้องบีนั่นล่ะ น้องมายมันจะแม่นมันหนาวบ่เป็น
มันอาบทุกเช้า
โพโจกโจกตั้งแต่ดึกๆพู้นไปแล้วไปโรงเรียน น้องบ่ได้ไปน้องเป็นขี้มูกสองมื้อแล้วน้องพิมพ์
มันเขาแข่งกีฬา
เทิงไอ้เขาเจ้าไปแข่งกีฬาพอดีเลยก็เลยให้หยุด
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังนำหมู่
สักพักหนึ่งก่อน ลาครูแล้วเป็นขี้มูกแต่มื้อวานแต่มื้อก่อน บัดนี้ก็เลิกโรงเรียนมาก็เลย อันนี้หลายโพดแม่ก็เลยให้หยุดซะก่อน ก็พอดีหมู่เขาไปแข่งกีฬาน้องพิมพ์บ่ได้ไป ก็พอดี กีฬากลุ่มเด้อพี่น้องบ่แม่นกีฬาอันนี้
กีฬาสี
กีฬากลุ่มกีฬาสีเรียบร้อยไปแล้ว เดินพาเหรดก็บ่ได้แต่งตัวดอกเพราะว่ามันอยู่ในช่วง ไอ้ไว้อาลัยอยู่เนาะ โอ้น้องบีก็ขอเป็นกำลังใจให้ทาง ภาคใต้เฮาทางสงขลาพี่สาวข้าวคุยกับพี่สาวเมื่อวานนี่
มันสนชาติเนาะ
คุณพี่กนกวรรณเลาว่าโอ้น้องบีของพี่อยู่ชั้นสูงถ้าซั้นก็แม่นอันนี้ร้านเลาน้ำท่วมหมดพี่น้อง ทางภาคใต้บ้านพี่น้องทางไหนท่วมแหน่คอมเมนต์เข้ามา คุยจากันเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ น้องบีก็จักสิช่วยจั่งใด
กำลังเฮาก็บ่มี
แม่นเข้าใจอยู่เดะว่าน้ำท่วมมันอันนี้ปานใดปีนั้นเคยถูกคือกัน
แต่ว่ามันบ่รุนแรงคือปีนี้
แม่นป
ปีนี้รุนแรง
ีนี้หนักแรงเลยน้องบีบ่เคยเห็นน้ำท่วม
ภาคใต้เห็นเขาเจ้าปีนี้รุนแรงอีหลี
ภาคใต้ปานนี้ ร้านข้างล่างเลาถ่ายมาให้เบิ่งท่วมหมดเลยน้องบีว่าซั้นเก็บหยังก็บ่ทัน แต่ของพี่เลาอยู่ชั้น24ก็ เขาเจ้าตัดไฟเดะเนาะมันบ่ค่อยอันนี้
น้ำตัดไฟแต่โรงพยาบาลก็ตัดไฟเนาะ
แม่น ตะลิโตนคัก
ตายเป็นร้อยแล้ว
แฮ่ง เห็นไอ้ ดาราเพิ่นถ่ายลงแหมไอ้พี่เปิ้ลธนาไอ้ธนาครอิหยังน่ะ
เพิ่นก็เต้นให้
ให้ กำลังเลาบ่พอตอนเลาไลฟ์สดถ่ายลงตะลิโตนคัก ใครแต่ว่าคนไทยเราบ่ถิ้มกันอยู่แล้ว น้ำใจหลั่งไหลเข้าไปเต็มพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทางภาคใต้เรานำ คุยกับพี่สาวเพิ่นเมื่อวานพี่สาวเพิ่นนั่นถ่ายรูปมาให้เบิ่งจะแม่นหนักคักน้องบีนี่แม่ในถัง มันหมดแล้วไฟ ไฟมันหมด หนักคักเลยว่าซั่น ก็เลยถามเพิ่นพี่ได้กินข้าวไป อันยังดีที่เรายังซื้อขนมปังขึ้นไปไว้ว่าซั่น แนวขายก็บ่มีหม้องขายแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยแต่เซเว่นก็น้ำก็ท่วม
มันก็ท่วมหมด ท่วมหมดของพี่เลามันท่วมร้านเราข้างล่าง
เซเว่นยังน้อยยังติดอยู่ในอันนั่น
ยังหน่วยงานยังเข้าไปบ่ทันได้ฮอดอยู่ว่าซั่นบ่ทันได้มีหน่วยงานใดเข้าไป
ยังออกบ่ได้
ช่วยได้อยู่ว่าซั่นเลาว่า
ปลาแดกผีสิงนี่เฮาแซ่บบ่
แซ่บอยู่ แต่ใส่หลายก็นัว
โอเค
เป็นกำลังใจให้เด้อพี่ๆซุคนพ่อๆแม่ๆผู้ใดที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้คิดพ้อเจ้าของ ปีตั้งแต่
ปี
นลิบ่ทันได้เสียดอกตอนนั้นเนาะ
54 ปี54
ท่วมนั่น ขนาดบ่ได้เข้าหมู่บ้านแต่ว่าเข้าฝั่งทางพู้นบ่ได้เข้าฮอดหน้าบ้านน้องบีน้องบีก็ยังตื่น หาหยังกินก็ยากออกไปก็บ่ได้
ปี 54
เราก็รอตั้งแต่ข้าวกล่องที่เพิ่นแจกเพิ่นขี่เรือเอาข้าวมาให้แฮ่งได้กิน เข้าใจหัวอกเลยเป็นจั่งซี้ ก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้เนาะเราก็จักสิว่าจั่งใดบ่มีไผอยากให้เกิดแม่น
ว้าจักสิว่าจั่งใด
บ่มีไผอยากให้เกิดมันก็ แรงโพด
รุนแรงคักเด้อปีนี้ภาคใต้
น้องบีบ่เคยเห็นว่าน้ำท่วมภาคใต้ขนาดนี้เดะ
ท่วมก็ท่วมธรรมดา
ก็ท่วมอยู่ก็ท่วมธรรมดาบ่เห็นว่าสิแรงขนาดนี้
อันนี้มันเกินไปแม่พี่น้อง
เข้าฮอดในเมือง พี่สาวเลาว่า
รุนแรงเกินโพด
พี่อยู่ในเมืองเลยน้องบีว่าซั้น โอ๊ยหั้นดอก
รุนแรงมากเลย
พี่น้องที่เบิ่งคลิปอยู่ผู้ใดท่วมแหน่พี่น้องคอมเมนต์มาบอกนำแหน่เด้อเป็นจั่งใดกันแหน่ มื้อวานก็เบิ่งข่าวอยู่หมดมื้อ ฟังข่าว เอ้านี่ ข้าแต่พากันไอ้เป็นห่วงพี่น้องเบิ่งแม่เลาปรุงเรียบร้อยแล้ว <laughs> ปรุงชูรสใส่แล้วบ่
แล้ว ปรุงหมดแล้วชูรสน้ำปลาปลาแดก
ชูรส น้ำปลาปลาแดก
ยังอ่อมนั่นล่ะ
อ่อมเนื้อ ง่ายๆพี่น้องผักก็บ่มีหยังดอกก็มีแต่ต้นหอม
ต้นหอมแค่นั้น
แม่เราใส่แต่ต้นหอมนี่กระดูกอ่อนมันแม่เราก็สับใส่นำเด้ สับใส่นำกัน สับใส่นำกันเลย
กล้วยมันออกมาตายพี่น้อง บ่แม่นกล้วยตายย้อนอันอื่นเลยออกลูก บ่แม่นแนวอื่นเลย
เขาเจ้าก็เลยได้นี่มัน
ตัวใหญ่เพิ่นก็เลยได้
เอามาแบ่งพูดบ่ตอนแรกเราบ่รู้ดอกเพิ่นขี่จักรยานมา
ขี่จักรยานเอามาให้
คันว่า200ก็บ่เอาย้านบ่มีแนวให้เพิ่น อันนี้มัน100เดียวว่าซั่นแม่เลาก็เลยเอาบ่มีเจ้าออกก่อนเด้อเออๆว่าซั่น
ขี่จักรยานหน้า ลูกพี่ลูกน้อง
มันได้หลายกูอยากให้มึงเอาไว้ออมเพิ่นว่า
พ่อน้องบี
บ่มีกูสิออกก่อนดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
เอานี่มันก็เอาให้ก่อน
ได้หลายอยู่เดะ
เอาไว้โลดมันได้หลายมันจังเอามาเพิ่นว่า ขี่จักรยานมาน่ะลี่ เราอยู่ ย้านบ่ได้กิน
<laughs> คันมันบ่หลายเลาก็บ่เอามาฮอดดอก อันนี้มันหลายมันได้หลาย
เอา
มื้อวานน้องบีก็ออมไปเมื่อคืน
มันได้หลายมันก็เลยเอามาให้
เครื่องก็มีประมาณนี้ล่ะพี่น้องเนาะมาเฮ็ดกับข้าวก็มาส่งกำลังใจให้พี่ๆทาง
ภาคใต้
ภาคใต้นำเนาะขอให้สู้ๆเทิงผู้ประสบภัยเทิงผู้ไปช่วยนั่นล่ะ ขอให้รอดปลอดภัยซุคน
ปลอดภัยเบิดสุผู้สุคนขึ้นมาหม่องปลอดภัยเด
แม่น้
อพี่น้องอย่าไปอยู่น้ำมันได้แห้ง
คุณพระปกปักรักษาเนาะขอให้พี่น้องคนไทยเรา
ถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นไปซอยล่ะขึ้นโลด
แม่นเอาตัวเจ้าของก่อนพี่น้อง
อย่าฝืนเพิ่น เพิ่นไปซอยเพิ่นก็เสี่ยงล้มเสี่ยงตายไปซอย
ลิโตนกันแม่นบ่ล่ะผู้
น้ำมันก็แห้ง
เทิงผู้ไปช่วยเทิงผู้ประสบภัย
บ่มีอีหยังพาไปได้มีแต่อันเรือนั่นแหม
แม่น
อันอีหยังก็เพิ่นเอิ้นเจ็ตสกีบ่
ท่วมก็ท่วมโพด เห็
มีแค่นั้นล่ะไปซอย
นที่อั่นเทิงอั่นเด็กน้อยเทิงผู้เฒ่านอนเทิงหลังคาเทิงเด็กน้อยแรกเกิดหมู่นี้เนาะ
กับอัน อีหยังเพิ่นเอาไป กับอัน ฮ้อ
ส่งข้าวส่งหยังติแนวอิหยังก็เข้าบ่ได้วะนี่
รถ ว่าทหาร
รุนแรงเกินโพด
ทางพี่สงครามยังบ่ปาน
แม่น
สงครามภาคใต้น้ำท่วมเลย
ท่วม เก็บของทันก็ไคเดะอันนี้เอาหยังก็บ่ทัน
บ่ทันบ่ทันบ่ทันมันทอดชั้นสองพุ่น กลายชั้นสองขึ้นละ
ก็
น้ำมันแห้งครับ
ภาวนาให้ปลอดภัยซุคนให้น้ำลดเร็วๆเนาะ
โอ้ย อันพี่กันจอมพลังเพิ่นว่ามื้อยามมื้อเช้าเพิ่นไปมันอยู่นี่
ขอให้ลดเร็วๆ
บาดพี่เพิ่นพอมายามมื้อแลงพี่เพียงพี่เพิ่น
มันขึ้นเร็วติ
มันเข้าให้ฟังมื้อเช้า
ขึ้นเร็วคัก สู้ๆกันพี่น้องเทิงผู้ประสบภัยเทิงผู้ไปช่วยนั่นล่ะเราก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
พี่กันจอมพลังกะสุดยอดคือกันเนาะ
แม่น ทุกทุกหน่วยงาน
หน่วยงานใดก็เบิดเลยพี่จักริดคือกัน พญาบินคือกัน
ไปช่วยกันหมดเทิงไอ้พี่เปิ้ลนครเทิงเจนนี่แม่น
ซอยกันเบิ ดนี่ล่ะเนาะคนไทยเนาะ เทิงอันไออันอิหยัง
แล้วก็เทิงนมผงเทิงอิหยังผัวเลาอีก
เออ
นี่เฮาก็เป็นกำลังใจให้ เฮาก็บ่มีอีหยังสิจะอันนี้ได้เนาะพี่น้อง ก็ได้แต่ส่งใจให้
ที่บ่ได้เอ่ยชื่อนำหลายๆ คนนั่นล่ะที่ไปซอย
แม่น พี่น้อง พากันสู้ๆ กับพี่สาวทาง
พี่สาวทาง
ไอ้พี่กนกวรรณก็ขอให้สู้ๆ ให้รอดปลอดภัยเนาะ
สู้ๆ
พี่น้องสู่ผู้สู่คน
เพิ่นไปเอามาก็มาเด้อ อย่าไปฝืนอยู่เด้อ
<laughs> อยู่หม่องที่ปลอดภัยซะก่อนเนาะ
อยู่หม่องปลอดภัยซะก่อน ซ่างมัน เอาชีวิตเจ้าของรอดซะก่อน
ของพี่ลาวปลอดภัยอยู่ 24 ผิดแต่ว่าย้านกับข้าวนี่แหล้ว ย้านบ่ฮอด แม่น
กับข้าวน้ำไฟนี่ติล่ะ สิชาร์จแบตชาร์จหยังนี่ติล่ะ
ข้าวก็จักอันจะฮอดมื้อใด มันแฮ่งสิลดแม่นบ่ล่ะน้ำ
ว่ามันสิลดสิหยัง
นี่ ไป น้องบีขอตัวไปก่อนพี่น้อง ได้แนวกินสู่กินมื้อนี้
มาเว้า
มาเว้าจากันฟังนำ มาทักทายกันนำ หลายคนกะโดนบ่เห็นแม่
สู้ๆ
นี่ มาให้กำลังใจนำ มื้อนี้ขอบพระคุณหลายๆ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าพี่น้องมา พร้อมเริ่มแล้ว พร้อมเริ่มลุยแล้ว ว่าหันค่ายากก็เลยได้ลงคลิปบางมื้อกะลงหน่อยแน่
บางมื้อก็ลงหน่อยเพราะว่ายากเข้า
แม่น ค่ายากอิหยังต่างๆ นานาหลายอย่าง
นี่ก็เพิ่นได้ลงตัวดอก
<laughs> ยังบ่ทันได้แล้ว ไปก่อนมื้อนี้ สวัสดีจ้า
บาย